เห็นขาวๆเป็นทางคอนกรีตเนาะขณะนี้ก็เป็นการเดินทางจาก หลักเขตที่ ยี่สิบสอง บี เพื่อ เดินมุ่งหน้าไปทางทางช่องเสม็ด เขตอำเภอพนมดงรักครับ แวดล้อมด้วย ป่าทางซ้ายมือจะเป็นหน้าผาเลื่อนลงไปก็จะเป็นเขตประเทศกัมพูชา ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากจุดที่ ผมกำลังเดินอยู่นี่ครับน่าจะ ราวๆยี่สิบ ยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรเศษ ก็จะเป็นหน้าผาครับจุดที่สว่างอยู่กลางจอตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของ หน้าผานะครับที่ค่อนข้างจะชันน่าจะสัก แปดสิบเกือบเก้าสิบ องศานะ ขึ้นมาจากลาดนี้ก็ลงไปก็เป็นหมู่บ้านเป็นหลังคาเขียวๆโน่นครับ เป็นเขตกัมพูชาเราอยู่สูงกว่า เส้นทางการลาดตระเวนก็ทหารกัมพูชาก็ใช้เริ่ม เส้นทางเดียวกัน จากหลักเขตยี่สิบสองที่ เราไปรวมตัวเมื่อสักครู่นะครับ นี่ว่าเป็นหลังคาบ้าน ก็จะมีหมู่บ้านนะตอนนี้กำลังเห็นรถวิ่งอยู่แวบๆอืม
โค้งที่
อืม
นี่โค้ง
ตอนนี้เราอยู่ช่วงนี้ครับอันนี้อันนี้เขตไทย
เขาอยู่ประมาณในเขตไทย
ครับ
ในเขตเขตแดน
อืม
ในทางโค้งที่เรามองเห็นนี่นะ
ครับผม
เขาอยู่ที่ประมาณเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
ประมาณสักสี่ร้อยเมตร
นะ
วัดจากทางชันๆนะ
มันจะมีเส้นทาง มันนิดเดียวนะขีดว่ากัน
ทางตรงนี้มันไม่ชันมากเนาะ
มันเป็นได้หมดเลย
ขึ้นได้ปุ๊บสี่สิบห้าองศา
ตรงนี้บ้านหลังมาก
สู่กันโอ้ทางเห็นชัดเลยครับ
บ้านหลังมาก
ทางโน้น
มันเขามาโดนนั่นเลย
ในแผนที่ที่ดูกับผู้กองจุ่มเมื่อกี้ก็ห่างไม่ถึงกิโลนะครับประมาณสักสามสี่ร้อยเมตรเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ไม่มีตอเลยไม่มีร่องรอยการตัด ไม่มีการลักลอบทำลายป่า นะผู้กองเนาะ ไม่มีตอเลยนะ โอ้
ตรงนี้ยังไม่ได้มาเรียกกัน
จากจุดนี้ไปเราจะไปไปทางที่ช่องกลางแล้วครับผู้กอง
ที่กลาง
ช่องกลางนะครับ
รถ
ได้หมดมันไม่ชัดมากเนาะ เราเข้าสู่ เขตป่าทึบแล้วครับ ต้นยังเนี่ยกระบกป่ะหรือพยุง ผู้กอง ต้นกระบกหรือพยุงเนี่ย
ต้นยังไงกระบอกบอก
กระบก ใบสีม่วงๆ
กระบอกว่า
กระบก โอ้ป่ามืดเลยตรงนี้ ต้นนี้สูงมากเลยครับ
เทียน เทียนกับเทียน
นี่นะ โอ้ โอ้เป็นป่าดึบทึบเลยนะ มืดเลยครับจากเมื่อกี้เรามาแบบโล่งๆนะ โล่งๆร้อนๆมาตรงนี้เย็นวาบเลย ต้นไม้หนาครับ ประโยชน์ของการมีป่าก็คือแบบนี้ครับ แล้วมันเอ็นได้สวยด้วยนะ ทางนู้นเป็นหน้าผาอยู่นะครับทางขวามือ หน้าผาที่จะแยกระหว่างไทยกับกัมพูชาได้ชัดเจน ทั้งไทยทั้งเขมร มาพักที่เดียวกัน อ๋อเราเขตสมุทร
เขตสมมติยี่สิบสองยี่สิบสองบี
ยี่สิบสองบีแล้วที่เราไปถ่ายรูปเมื่อกี้เป็น
เออสมมติมาอยู่นี่
สองบีมาถึงนี่
แล้วมันมีของมันอยู่สีแดงของมัน
อ๋อของเราอยู่ฝั่งนี้ของเขาอยู่ทางโน้น
มันอยู่ มันกันไปมาอยู่ไม่ไปกัน วันหลักเล็กๆนี่ถอนนอกที่นี่ออกเลย
อืม เตะคอมแดดเตะหักนี่
เมื่อมันเตะถอนมาถอนควรเลย
จะเตะบัตปีว่าหัก
มาต่อกับนี้แค่ของเราว่าไป
อันนี้เหรอนี่ก็ของเก่าป่ะ
เอออันนี้วางระเบิดที่อยู่
ข้างหลังก็จะเป็นหลักเขตที่ยี่สิบสองนะครับ ฝั่งที่อยู่ทางด้าน ทางมือที่ชี้นี่ก็เป็นฝั่งกัมพูชาตอนนี้ก็เป็นฝั่งไทย ก็มีร่องกลางชัดเจนนะครับ โอเคได้มีโอกาสมาแล้วครับวันนี้ ไป Let's go ตรงนี้เป็นพื้นที่กว้างเลยครับ อ๋อ อ๋อ ตรงนี้คือประตูช่องกลาง
ในบ้านนั่นน่ะ ความเห็น
ตรงนี้ต้นกระบอกที่ว่าโดนยิงอะไรมาครับ
ต้องเออเนี่ยจุดประสานงาน
อ๋อ
ประตูบ้านด่านนี่ครับ
ครับ เป็นประตูกัมพูชาเจ้าหน้าที่เขายืนอยู่ คุณผู้ชมครับการเดินทางมาสำรวจตรวจสอบช่องทางธรรมชาติที่ชื่อช่องเสม็ดที่อำเภอพนมดงรักในครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับทหารหรือว่ากำลังพลทุกนายปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทหารหลักหรือว่าทหารพรานนะครับที่ร่วมภารกิจในครั้งนี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นที่ใดนั้นรอติดตามรับชมอดใจรอนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับผม